เป็นบั้งไฟตาไหลน้อยเลยครับพี่น้องบั้งน้อยเท่าไหร่ นี่ บั้งน้อยๆครับนี่นะ
มันคือนั้นแท้มันคือ จุแท้
เจ้าโยนไปพี่ก็ได้โยนไปพุ่นก็ได้เออ นัดทางเรือ เออนั่นแหละ
ซิลิตออกไปมันพังแล้ว
หูปึงเหรอ
ฮ่า ระเบิด แล้วว่าบางหางเขานะ
เดี๋ยวเลย
บ่
จูดินอยู่หน้าเลย
ครับสวัสดีครับพี่น้องพวกฝ่ายของบ่าวดมลูกดกครับ มาจอบหน้าแล้วก็ ฟ้าวเข้าไปเบิ่ง ทีมงานบั้งไฟเพิ่นลงไปเลี้ยงเจ้าปู่ตาครับพี่น้อง เลี้ยงเจ้าปู่แล้ววันนี้เพิ่นก็จะจูดบั้งไฟนำครับพี่น้อง บ่าวดมจะลงไปเบิ่งเขาจูดบั้งไฟพี่น้อง อยู่ดอนเจ้าปู่ตากุดวาครับพี่น้องครับ
โซดา
อันนี้เป็นของทีมงานศิษย์ช่างแดงครับพี่น้องเป็นบั้งไฟหมื่นเอามาแก้บน เอามาจุดถวายเจ้าปู่กุดว่าครับพี่น้องมื้อนี้ หลายๆทีมครับพี่น้องเพิ่นลงมาสายบ่ดมบ่ที่แรกไปว่าสองบังเอาไปมาฮอดห้าครับพี่น้อง บั้งไฟ มื้อนี้
โอ้วันนี้เขาป่วยเอาสลาวสลาว เอาแย้งขึง
เอามัด ซื้อมันจักสองละอัน
ซื้อ เอานี้เหรอวะ เอา สอดเล็กๆเนี่ยมันนั่นเนี่ยที่เขามันยัน
อัดได้เป็นเดือน
รุ่นน้องกี่เมียงแสดงว่าครับ
เขาว่าไข่หู้ครับพี่น้อง ไข่หู้ เพื่อที่จะเอา ขี้เก๋หรือว่าดิน ปืนนะสื่อมองนี่ครับเพื่อที่จะจุด
มีเหลือมีพอ
โอ้กระเด็น เอาไปเลยโดดลง ซุ้ม
ตุ้มอยู่บ่
ซุ้ม ซุ้มอยู่เนาะ
ลายมัน
ไม่ฝนตกมันกระซุ้มเลย
ดังดำเบิดเลยคน
คูมันทางดีก็ได้
เกียร์อะไรยังเป็นเกียร์หาว
มันไปถึง
อะไรเหรอ แล้วตามึงก็หูจักนะ
เก๋บางนี่เนาะ เก๋บาง เบิดพอดีนี่ ซึ่งนั้นมันคุยกันอยู่ มันเสียซื้อบางนี้เนาะที่จะบอก
ได้ตัดออก
ได้ตัดทิม
โทษมันโย
โอ้บางนั้นล่ะ
อยู่โว้
เฮ้ยหยอก นี่เหรอเอานี่
เบิ่งเลยโว้ยบังโย
เอาแล้วคือรถไฟเป็น เหมือนที่นั่น
งานไป แห่งยอห่อโทษตีกูเขามีอะไรบุญกู
วัดป่าเพิ่นเอารุ่นนี้เนาะหาผู้เบี้ยเพิ่นผู้ไทยของมังไฟ
สรุปแล้วมื้อนี้ Bang Fai Talai หมื่นเฮา ได้5บังครับพี่น้องที่แรก
ยังจะอีโดมี
เหมือนปล่อยไปตลอด
หมุนหมุนบด
น้ำมือหนา ตีควายทั้งหมด
ทุกคนมันก็ได้ขี้เกียจ
ไปอยู่เด่นย้อนนี่เลย
จุเจอน้ำมันอันนั้นน่ะน้ำหลอดเนาะเพราะมัน หลอดหันไปถึง
รอลุ้มมันเลย ยอๆเออนั่นละ
ติด
คือใส่บังไฟกับกล้วย
สั่ง
นั่นนะเฮ้ยนั่นนะ
นี่คือขั้นตอนการเตรียมใส่ครับพี่น้องมองละจูด ดีเดอร์เจ้าปู่กุดวาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์มื้อนี้เป็น มื้อมาเลี้ยงรอบพิเศษครับพี่น้อง มื้องานอีหลีเพิ่นก็จัดไปแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเอามาจุดพิเศษ ที่แรกบ่าวดมนึกว่าได้ Bang Fai 2บังครับเอาไปมาฮอด5ครับพี่น้องเป็น Bang Fai 15,000บัง แล้วก็ตาไลน้อยอีกก็หลายครับพี่น้อง
น้ำหับหลายแค่นี้คือเลย มาจะปู
ลืมเก็บ
โน่คือมุกบุญนี่ก่อน
ว่าบุญน้อยตรงลืมเก็บไป
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่เป็นทีมงานศิษย์ช่างแดงครับพี่น้องเพิ่นกำลังเตรียม หางจูดอยู่
หมอเจียมไม่ไป
ได้ใช้แนวจ่องพร้อมเลยพี่น้องจ่องไว้มีคือมันกันล้มครับกันเซ่ครับพี่น้องครับ
เสียมไปดึงง้อว่าลิ้นห้อยละ ลิ้นเลียละ
ว่าเม็ดกันที่บ่ตายพอดี ตั้ง3 ชั่วโมงน้องมันก็น้องค้ำมันออกมันก็ตาย
โอ้ย้อนดูดีดูดีอยู่หั่นน่ะบ่อยู่ตีนล้อขลาดขลาด
ได้จะเรียบเขาร้อน ร้อนประมาณนิ้วหนึ่งได้โจ๊กได้
มิสเตอร์โนก็กำลัง
เอาเสียมไปค่อยๆนึ่งเขา
เอากัน <laughs> มองป่งมองไฟ เสือห่างจุดครับ
โจ๊กเขา ไม่ดึงตามเจอที่เสือสองคน จังโอ้ย
อ่ะถ้ามาลุ้นน้ำเดียวครับพี่น้องว่าแล้วเป็นอะไร มื้อนี้อยู่เดอ ศาลเจ้าปู่กุดวาครับเป็นมื้อ เอาบั้งไฟมาจุดถวายเพิ่นครับพี่น้อง ส่วนมื้องานอีหลีผ่านมาแล้วครับพี่น้อง บุญบั้งไฟกับผ่านมาแล้วแต่นี้คือเป็นเอาบั้งไฟมา จุดถวายเจ้าปู่กุดวาครับ เพื่อเอเธอลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งแล้วก็ได้บนได้บานไว้เนาะเลิกเพิ่นก็มาแก้มานั่นละครับมื้อนี้ ก็มากินต้มไก่เล่าไห้ไก่ตัวแล้วครับมื้อนี้ อ้าวถ้ามาลุ้นเดียวครับ เหลือเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ก็ไป เสือมงจูดห้างจูดครับพี่น้องบัดนี้ โดยช่างโนคือเก้าครับพี่น้อง ช่างโนโนดงาม
ถ่ายคักไรละไอ้
ถ่ายบึ่งหนวดเห็นทุกเส้นเลยครับพี่น้อง
โอ้ซุ่มในป่านนั้นล่ะ
อ่ะบัดนี้ก็ มาทารุน บางนี้เป็นของทีมงานศิษย์ช่างแดงครับพี่น้อง <coughs> เป็น จุดบูชาถวายเจ้าปู่เฮา มื้อนี้กะ หุ่นสูงๆหุ่นงามๆครับเพื่อพี่น้องเฮาเห็น
เอาปูเอ้ย
พอไปวะ
เอาไปเป่า
ได้งานหลายๆเป็นล้าน ยับยับปากเกายับ ยับไปผู้ ยับ
เอามาลุ้นเดียวครับพี่น้องว่าล้มหรือเป็นอะไรครับ โอ้เหินสูงขนาด เหินจันขนาดเลยพี่น้อง
บักมา10 เซน เอาลบ เอา
ล้มออกปะล้มออกปะ
เอา
อ้ออ้ออ้อ อ้อไหม อ้ออ้อ อ้อโอ้ยบังกูไม้ก่อน ไม่เห็นซ้ำพี่น้องบัง
ซ้ำก่อนเก็บภาพในห้อง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ต้องฟังด้วยอ่ะ
เขาเอาย่อซื้อว่าหันน่ะ ค่ายนี้ค่ายกูเลย
จริงจังไปเลย
นี่หันอะไรหรอก ใช่อยู่เลย เอาลึกๆจังไปเร็วๆ
เอาไปสิเลย
หลอกดึงแหละเลือดไป
ค่อยสิดี
คุณเอาตัวทางกลางนี่นี่
ไก่นี่คืออยู่หัน
โอ้ยผุยบาดนี่ผู้นึงขวลง โอ้คนเอกเตี่ย
เอาบางนั้นดิ
จะเป็นจะนั่งจะเล่าล้าวเนี่ย
รู้แล้วผู้ละบัง
เย็นน้ำเดียว
ได้ส่วนรวมคู่หู้ครับคนหลายหู้คนหลายหู้แล้วเป็นแนวนี้ครับพี่น้อง คนหลายหู้แล้วเป็นแนวนี้ละมักต่อหู้นั้นต่อหู้นี้ เห็นหู้มีได้เคาะโลด คนหลาย คนหลายหู้เป็นแนวนี้ อันนี้เป็นตะไลมื่นของทีมงานเหินฟ้าพญาแถนครับพี่น้อง กำลังไขหู้อยู่ กำลังเอ็ดไซครับพี่น้อง
เออซื้อเทละสอง จูนนอจูนได้ไปโลด
กำลังเอ็ดไซครับพี่น้องกำลังเอาไซอยู่ สองบังครับ
เอียดบอกเขาพายเอียดนะ นับ1 2 3มีความเดียวแน่นอน
บังนึงหันบังนึงกับต่ำไรคน
ครบก็ได้สองอันพอส่ง
ความเดียวเลย
มันมีเฮาง่ายปานนั้นหรอบ้า ย่ามล่วงนะ
ทีมงานเหินฟ้าพญาแถนครับพี่น้อง เป็นบั้งไฟมื่นครับ จุด ถวายเจ้าปู่กุดว่า มาค้างเลิกเอาโลด
กับกล้วยนะ
เอาห้างเลย ปงสองห้างพร้อมเดียวรวด พ่อปะพ่อปะกาบโกยพี่พ่อได้ครับ เดี๋ยวแล้วเอา <coughs> พ่ออยู่บ่พ่ออยู่บ่ซ้ำนี้นะ กับโกยสั้นพวดบ่
บางเขานั้นดิ งอลง
มีได้มีดตัด
เอียงอีหัดเอาลงอีก
ทีมงานเหินฟ้าพญาแถนสองบังครับ มือนี้สองบัง เอามาจูดถวายเจ้าปู่กุดว่าครับ
ต้องพี่ดิ มีลำ เดี๋ยวไป
บ่ไปนะ พวกอะไร โอ้ มันเลยสิริสกแตคนนี้
ต่ำก็ไหมครับพี่น้อง โอ้ต่ำงาไหมยังขึ้นได้ครับพี่น้อง กูล่ะ หลุมกลางครับพี่น้องหลุมกลาง หลุมกลางครับพี่น้องหลุมกลางสวยงามเลย เป็นบังที่สองของทีมงานเหินฟ้าพญาแถนครับพี่น้องเป็นบังที่สองเด้อ
เอามันถืออายุทักกล้วยนะกล้วย
เอาเสียงนี้
มันมีสุด
เริ่มเอ็ดมาจุดถวายสองบังครับ ทีมงานนี้มันกลางมันอ่อน
มาไม่มีนะ ใครจะมีนะ
หวังว่าบังนี้แหละมีต่ำเบอร์ตรงกลุ่มครับพี่น้อง
มันต่ำเบอร์ไหมบอก
อาจจะต่ำเบอร์มาเกาะ
ไป
โอ้ยหูยาว เจ้าแม่นเฮางาครับนี่ลงคือลงมาเลยแล้ว
มีนำบ่ เฮ้ยจูดเนี่ย อ่ะจะจูดเหรอท่าน จะจูด ไอ้เถอะ เสื้องาเลย งานี่แหละ ไปกูห้อยเลย
ปีหน้าต้องเอาเลื้อยลงมาแต่ง งาไว้ แต่งงามันออก
ร้อยล้านสิบเนาะ
แต่งงามัน เอาเลื้อยขึ้น ดีไม่ไผ่ขึ้น
พวกเขามาเบิกก่อนรถไถมาต่ำรถเนาะ
มัน ตรงเลยตรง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 
อ่ะเป็นบังที่สองของทีมงานเหินฟ้าพญาแถนครับ จุดโดยช่างฮกครับพี่น้อง เอา หมุนก็คอยเด้อจะหมุนแห้ง มันเบี่ยงแห้งอ่ะเอาแล้วพี่น้องครับ โอ้ควันครับพี่น้อง งามครับพี่น้องเอามาลุ้นล้มครับมาลุ้นล้ม ทมอครับทมอล้มทมอครับทมอทมอ อ้ออยู่ครับ ล้มน้อยครับพี่น้องล้มน้อยล้มน้อย ล้มน้อยครับพี่น้อง โอ้ สวยงามครับพี่น้องสวยงาม แล้วถูกงามอยู่ครับพี่น้องคุณนะ ควันเข้าไปทางเจ้าปู่พอดีเลยครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้กะ ขอได้รับความขอบคุณจากกับผมบ่าวดมลูดกและกะ ทีมงานบังไฟทุกทีมงานครับพี่น้องวันนี้อยู่ดีไม่แห้งทุกคน สวัสดีครับ